ธนากะเรานี่สุดยอดเลยว่ามะ นี่เอลพิสจะดื่มกี่แก้วกันดี แต่กระเป๋าเงินเราเนี่ย มีจำกัดนะขอบอก เฮ้ยเฮ้ยคนที่บาดเจ็บนี่คือแกเองนะ ให้ตายสิ ถึงจะค้นหาทั่วทวีปก็ไม่เจอหรอกนะ คนที่ดื่มหนักแบบนายนะ
อรุณสวัสดิ์นะ
ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นเช้าที่ดีจริงๆนะ เอลพิส
จริงสิ เมื่อวานนี้ ระหว่างที่เจ้าหล่อนดื่มไปแล้ว 55 แก้ว ในระหว่างการแข่งดื่ม เราก็สลบไปที่แก้ว 53
ฉันชนะแล้วนะคะ
กึย ว่าแต่ สถานการณ์นี้มันอะไรกันล่ะเนี่ย
ถึงฉันจะไม่รู้ธรรมเนียมของคนเถื่อนก็เถอะ แต่คงไม่คิดหนีหลังจากที่แพ้ผู้หญิงหรอกใช่ไหม
เอ้ย
ตามที่สัญญาไว้ นายต้องมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกับฉันนะ เอลพิส
กิลด์นักผจญภัย สาขาเรส
หา งั้น คุณมากิตก็ยังไม่สามารถก่อตั้งปาร์ตี้ได้เหมือนเดิมนะ
พนักงานต้อนรับคนคะ การที่ปาร์ตี้จะได้รับการยอมรับจากกิลด์นักผจญภัยต้องได้รับการพิจารณาซะก่อน
และเงื่อนไขของเธอก็ยังไม่ครบด้วย เงื่อนไข
ต้องมีนักผจญภัย3คนขึ้นไป รวมถึงต้องมีนักผจญภัย rank C 2คน ถึงฉันจะเป็น rank C แต่เธอก็แค่ rank E เท่านั้น
ใช่แล้วใช่แล้ว คติของกิลด์นักผจญภัย คือไม่ปฏิเสธผู้มาเยือน หากสามารถแสดงความสามารถของตนได้ การก่อตั้งปาร์ตี้ก็ยินดีต้อนรับเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคุณหนูขุนนาง ผู้ถูกเกียรติชังแห่งเมืองเรส หรือแม้แต่ลูกครึ่งอันแปดเปื้อนก็ตามนะ
ถ้างั้นก็ส่งภารกิจมาได้เลย พวกเราเน่ะไม่มีเวลามานั่งรอเล่นหรอกเนอะยินดีต้อนรับผู้มาเยือน ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วดวงตาจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะ
ไม่ขอโทษที่ดูถูกเธอหรอกนะ แต่ถ้าต้องให้มันจบลงแบบนี้ ก็ไม่เอาด้วยหรอก ความกล้าที่ไร้สาระของเธอนะมันคือจุดเด่นของเธอไม่ใช่หรือไง มากิต
ฮิฮิ
เฮ้ย อย่ามาเกาะกันนะ ไอ้ผู้หญิงลักลอบเข้ามาตอนกลางคืน
แอบลักลอบเข้ามาตอนกลางคืนเหรอ แค่ท่านอนมันดูแปลกเท่านั้นหรอกนะ
ช่วยไปล่าฮากิตให้หน่อย ในเขตทุ่งหญ้าและป่าจำนวนของพวกมันมีเยอะเกินไป
ฮากิต
สัตว์ตัวยังไงล่ะ ถึงตัวจะเล็กแต่ก็โหดร้ายมาก พวกมันจะเล็งทำร้ายกระดูกสันหลัง และเอ็นขาของมนุษย์อย่างเดียวเลย
น่ากลัว
และค่าตอบแทนคืออะไร5 เหรียญเงิน การฟอกเงินแบบใหม่หรือไง เท่ากับค่าอาหารของฉันเมื่อวานเลยนะ
อ๋อเอลพิสมีคนฝากจดหมายมาให้น่ะ
ให้ฉันจากใครงั้นเหรอ
หลอดคนใหม่
ออโตออราโทลิ
มาจากท่านน่ะ